สุนัขมีความสามารถในการวิ่งบนน้ำได้ นายพรานคนหนึ่งมีชีวิต ลำพัง ชาวนา อ๋อเจ้านาโอเควันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับนายพรานคนหนึ่งครับเป็นนายพรานล่าเป็ดก็จะมีปืนเพื่อใช้ในการยิงเป็ดเป็ดเนี่ยก็จะอยู่ในบึงถ้าเกิดเขายิงเป็ดแล้วเป็ดเสียชีวิตเขาก็คงไม่ว่ายน้ำไปกลางลำธารอันใหญ่เพื่อไปเอาศพเป็ดขึ้นมานึกออกใช่ไหมเขาก็เลยมีหมาคู่ใจว่ายน้ำเพื่อไปฆ่าเป็ดแล้วก็เอากลับมาที่ฝั่งนายพรานคนเนี้ยไปเจอสุนัขอันหนึ่งที่ขายอยู่ที่ตลาดสุนัขตัวเนี้ยเป็นสุนัขที่พิเศษมากเพราะว่าสุนัขตัวนี้ มีความสามารถในการวิ่งบนน้ำได้แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะไปลากเป็ดมาแต่ละตัวในคาบเป็ดมาแต่ละตัวเพราะว่าหมามันว่ายน้ำมันช้ากว่าหมาวิ่งบนน้ำอยู่แล้วเขาก็ยอมลงทุนในการซื้อสุนัขตัวนี้มารอบต่อไปนะที่เราไปออกล่าด้วยกันจะโชว์หมาตัวนี้เลยทุกคนต้องแบบโอ้ตกใจมากแน่เลยว่าแบบเฮ้ยทำไมหมาฉันมันพิเศษขนาดนี้วันรุ่งขึ้นมาแล้วนัดแนะเพื่อนกับอีก4คนเพื่อนก็มาแล้วปั้งหมาก็วาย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 ไปคาบมาปั้งปั้งปั้ง ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะโชว์ของหาตัวที่เหมาะแล้วก็ปั้งเป็ดก็แอะหมาคู่ใจเขาสปรินต์เลยนะ คาบแล้วก็วิ่งกลับมาอย่างรวดเร็วเขาก็มองไปที่เพื่อน เฮ้ยเพื่อน ไม่เห็นมีปฏิกิริยาอะไรเลยอ่ะเหมือนเขาหงุดหงิดในใจว่าทำไมเพื่อนอ่ะไม่สนใจเลยทำไมถึงไม่เห็นความพิเศษนี้ก่อนกลับบ้านเรียกเพื่อนบนโต๊ะอาหารหมดเลยนะเฮ้ยทุกคนวันเนี้ยที่เราไปล่าเป็ดกันเนี่ยพวกคุณเห็นอะไรที่พิเศษไหมอีก4คนก็มองหน้ากันมีปะ ไม่มีเนาะแล้วก็อยู่ดีมีเพื่อนหนึ่งคนมีว่าจะถามอยู่ทำไมหมามึงว่ายน้ำไม่เป็นวะ ในความวิเศษที่หมาเขาวิ่งบนน้ำได้แต่เพื่อนกลับดันเห็นข้อไม่ดีหรือจุดด้อยว่าทำไมหมาคุณว่ายน้ำไม่เป็นทำไมหมาไม่เหมือนตัวอื่นทำไมผิดปกติแปลกประหลาดว่าว่ายน้ำไม่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือในหนึ่งเหตุการณ์คนเราสามารถมองได้หลายมุมจะบอกว่าให้ใช้เรื่องราวนิทานนี้นำมาดำรงชีวิตได้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สอนทัศนคติมากๆว่าคนที่มีทัศนคติบวกก็จะมองเห็นมุมบวกคนที่มีทัศนคติลบก็จะมองเห็นแต่เรื่องราวลบๆและเวลาสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นเรามองมุมบวกให้เป็นนะครับเจอไฟแดงพอดีเราผ่านไปไม่ทันทำไมเราต้องมาติดไฟแดงตรงนี้หรือว่าเราจะมองเป็นภาพที่ว่าเราจะเป็นคันแรกที่ได้ออกเข้าใจปะหรือไม่ก็เฮ้ยต่อให้เราติดไฟแดงตอนนี้อย่างน้อยเรามีเวลาในการตอบแชทเพื่อนมองมุมบวกชีวิตคุณจะบวกและจะมีความสุขมากขึ้นสำหรับคนไหนที่ชอบ EP นี้ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์กับคนที่เขาเจอปัญหานี้อยู่หรืออยากให้ชีวิตเขาดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นฝากแชร์แท็กชื่อเขาเลยก็ได้นะครับยังไงก็พบกัน EP ต่อไปบ๊ายบาย